ทุกครั้งเธอหันมา ทุกครั้งสบสายตาหัวใจ แทบละลาย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคน
ตอนนี้เราก็อยู่จุดไฮไลท์ของการท่องเที่ยวทางลาวใต้อีกที่หนึ่งนะคะเป็นด้านธรรมชาติเขาเรียกว่าน้ำตกหลี่ผีค่ะเทียนคะน้ำตกหลี่ผีเขาว่าหลี่ผีนี่มาจากอะไรอะคะ
โดย แม่ คำว่าลีผีลีผีก็เป็นภาษาพื้นบ้านอีกอันหนึ่งคำว่าลีจะมีอยู่สองคำเนาะ
ค่ะ
ลีเป็นอุปกรณ์จับปลาของชาวบ้านอยู่ในเขต
ค่ะ อ๋อ
หมู่บ้านดอนเด็ดและดอนคอน
ดอนคอน
เป็นอุปกรณ์จับปลาชนิดหนึ่งที่เขาเอามากั้นตามแนวหิน
อืม ค่ะ
เพื่อให้ปลาไหลลงติดกับลี
อ๋อ
และคำว่าผีมาจากไสคำว่าผีก็คือว่าในช่วงที่ฝรั่งเศสเขามาปกครองลาวในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มีการสู้รบกัน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นบรรดาเหล่าทหารบ่ว่าจะเป็นคนลาวบอหรือว่าจะเป็นคนต่างประเทศ
ค่ะ
ก็คือว่าเสียชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ไหลน้ำตกลงมาใส่ลีลีที่เขาจับปลา
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นชาวบ้านเขามาเห็นศพที่ตายไปแล้วก็ต้องเป็นผี
อืม
เขาจึงเอ่นว่าลีผี
อ๋อ หลี่ผีอ๋อ
น้ำตกลีผี
อ๋อ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือว่าหลังจากการท่องเที่ยวของลาวขยายตัวก็เลยว่าองค์การท่องเที่ยวแห่งชาติจึงได้เปลี่ยนน้ำตกลีผีเป็นน้ำตกสมพมิตรในปัจจุบันเจ้า
ค่ะ สมพมิตรในปัจจุบันค่ะ
สม พมิตรโดย
แต่เราก็ยังคุ้นชื่อน้ำตกหลีผีอยู่
ทุกคนก็ยังรู้จักเขาว่าน้ำตกหลีผีค่ะ
โดย โดย
ชาวต่างชาติทุกคน
แม่เราจะ
การโปรโมทการท่องเที่ยวก็จะเรียกหลีผีทั้งหมด
ลีผีโดย
นะคะ
โดย
เดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำตกหลีผีซึ่งอยู่ด้านในนะคะเราเดินกันไปนิดนึงนะคะ
โดย
ค่ะเดี๋ยวไปกันเลย
ทุกครั้งเธอหันมา ทุกครั้งสบสายตาหัวใจ แแทบละลาย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้ อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่